ผู้หญิงอายุมากกว่า สามสิบ ปีต้องมีชุดแบบนี้ครับ อย่าพลาดชุดสูทสองชิ้นที่ทันสมัยและไฮเอนด์นี้ ใส่แล้วดูเด็กลงทันที สิบ ปี เมื่อฉันเดินไปตามถนนมีคนชมฉันมากมาย โดยรวมแล้วหรูหราและเป็นผู้หญิง ขายตรงจากเคาน์เตอร์ ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นักออกแบบชื่อดังออกแบบลวดลายนี้ เขาทำงานตัดเย็บเสื้อผ้าระดับสูงมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปี รู้จักลักษณะทางกายภาพของผู้หญิงเป็นอย่างดี ออกแบบชุดสูทนี้โดยเฉพาะตามรูปร่างและการใช้งานของผู้หญิง การตัดเย็บแบบสามมิติ ใช้ทรงหลวมเพื่อปกปิดส่วนเกิน เน้นเส้นโค้งรูปตัว เอส ทำให้ดูสูงเพรียวขึ้น ทำให้ขาของคุณดูยาวและตรงมากขึ้น เนื้อผ้ามีคุณภาพดีมาก เรียบลื่นระบายอากาศได้ดีและอ่อนโยนต่อผิว ด้านหลังมีดีไซน์ผ่าสองกระดุม ทันสมัยเต็มไปด้วยความรู้สึกระดับไฮเอนด์ ใส่คู่กับกางเกงขากว้างทรงเดรสสูททำให้ดูสูงและเพรียวขึ้นรู้สึกหรูหรา ไม่เลือกอายุไม่เลือกรูปร่าง ไม่เสียรูปไม่เป็นขุยไม่ซีดและไม่หดตัว ชุดสูทประกอบด้วยเสื้อคลุมและกางเกง ไม่ต้องกังวลเรื่องการจับคู่ ทั้งสี่สีล้วนคลาสสิกและสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นการใส่ประจำวันหรือการทำงานก็สามารถสวมใส่ได้ หลังจากสวมใส่แล้วดูหรูหราและเป็นผู้หญิงที่ดูดี เสื้อผ้าญี่ปุ่นและเกาหลีอันดับหนึ่ง ขายได้ สิบศูนย์ศูนย์ศูนย์ ในวันเดียว ได้รับรีวิวเชิงบวกระดับ ห้า ดาวและซื้อหลายครั้ง ใครชอบเสื้อผ้าผู้หญิงคุณภาพดีต้องลองนี่เลย รับประกันคุณภาพโปรโมชั่นแรงๆตอนนี้ ราคาขายชั่วโมงสุดท้ายซื้อเลย